สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอพิเชษฐ์กับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์สุขภาพ การแพทย์แผนไทยให้การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็เรียนแล้วว่ามันมีปัจจัยมาประกอบนะฮะตั้งแต่เรื่องของ อายุ ที่เรียกว่าอายุสมุฏฐาน กาลเวลาก็เรียกกาลสมุฏฐาน เรื่องของฤดูกาลนะเรื่องของฤดูกาลก็เรียกว่าอุตุสมุฏฐาน เรื่องของถิ่นที่อยู่ก็เรียกว่าประเทศสมุฏฐาน แล้วก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือตัวสำคัญเลย ก็คือตัวพฤติกรรมที่จะทำให้เกิดความเจ็บป่วย ในทางการแพทย์แผนไทยก็เรียกมูลเหตุเกิดโรคนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นมูลเหตุเกิดโรค 8 ประการนะมีปัจจัยอยู่ 8 ตัว ตัวแรกก็คืออาหารครับ ตัวดีเลยอาหารเนี่ยฮะ เพราะอาหารหรืออาหารธาตุเนี่ยมันจะ กินเข้าไปปุ๊บมันจะไปทำให้เกิดธาตุตัวหนึ่งขึ้นมา ที่ชื่อว่าอุทริยังอาหารใหม่ แล้วหลังจากนั้นก็จะถูกเปลี่ยนเป็นกรีสังอาหารเก่า ซึ่งมันก็จะกลายเป็นธาตุอีก2ตัวในร่างกายของคนเรานะมันก็จะมีผลค่อนข้างเยอะ ตัวที่2เขาเรียกอิริยาบถนะฮะอิริยาบถแหมการที่อยู่ท่าใดท่าหนึ่งนะครับ การทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่ง เช่นเรานั่งนานเกินไปนอนมากเกินไปยืนมากเกินไปเดินมากเกินไปนะครับ อยู่ท่าใดท่าหนึ่งมากเกินไปอิริยาบถไม่เหมาะสมไม่สมดุลตรงนี้ก็เป็น ตัวที่3เขาเรียกความร้อนหรือความเย็นก็ตาม การที่ร่างกายเราไปถูกความร้อนมากเกินไปไปถูกความเย็นมากเกินไป ร้อนแล้วก็เย็นเลย เย็นแล้วก็ร้อนเลยพวกนี้ก็มีผลทำให้ธาตุหรือองค์ประกอบของร่างกายเรามันเกิดความแปรปรวนผิดปกติได้ อันที่4ครับก็คืออดนอน อดข้าว อดน้ำนะไอ้3อดเนี่ยไม่ดีทั้งนั้นเลยนะอดนอนคือนอนไม่พอนอนไม่เต็มที่คุณภาพการนอนไม่ดี อดข้าวก็ กินอาหารไม่ครบทุกมื้อ หรือกินอาหารไม่เพียงพอต่อที่ควรจะใช้ในร่างกายกินอาหารไม่ถูกหลักไม่ถูกปริมาณ ไม่ได้คุณภาพนะก็ถือว่าอดข้าวหมด แล้วอดน้ำก็เช่นกันนะดื่มน้ำน้อยขาดน้ำพวกนี้ก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ ตัวที่5ครับ ตัวที่5นะ ตัวนี้เดี๋ยวจะหาว่า10นะเอาตัวที่5แล้วกันนะตัวที่5นะก็กลั้นอุจจาระกลั้นปัสสาวะเอาอุจจาระปัสสาวะก็เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องขับทิ้งเพื่อสร้างสมดุลให้ร่างกาย การที่กลั้นเอาไว้ก็จะทำให้เกิดการกระทบต่อ ร่างกายในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระหรือปัสสาวะซึ่งเป็นของสิ่งที่ต้อง ขับถ่ายหรือทิ้งออกไป ปัจจัยที่6ครับ ปัจจัยที่6ก็คือทำงานเกินกำลังหักโหมทำงานมากเกินไปใช้ร่างกายมากเกิน นานเกินนะพักผ่อนไม่พอนะก็จะทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ง่าย ตัวที่7ครับ ตัวที่7ก็คือความเศร้าโศกเสียใจ ซึ่งถือว่าเป็นอารมณ์ทางลบว่าเป็นอารมณ์ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดความผิดปกติต่อร่างกายได้นะครับเช่นส่งผลกระทบต่อการนอนหลับส่งผลกระทบต่อ ความเครียดนะการไหลเวียนเลือดทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลงอะไรเนี่ยก็มีความเป็นไปได้แล้วบางทีอาจจะถึงขนาด ทำให้ไม่ได้พักผ่อนเต็มที่นะหรืออาจจะส่งผลที่ทำให้ความคิดที่มันเป็นลบๆมันก็ส่งผลทำให้ร่างกายเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาได้แล้วก็ตัวที่8ครับตัวที่8เขาเรียกว่าโทสะครับตัวที่8นี่เรียกว่า โทสะนะคำว่าโทสะก็คือโกรธนะฮะนะความโกรธนะครับก็ความโกรธเนี่ยมันมีผลเยอะนะครับเหมือนไฟนะครับที่มาเผาร่างกายเผาจิตใจนะให้มันแย่ลงดังนั้นความโกรธเนี่ยจะมีความรุนแรงสูง ในการแพทย์แผนปัจจุบันก็จะมองว่าเมื่อไหร่ที่มีความโกรธเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนความเครียดเช่นฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนอะดรีนาลีนหลั่งออกมาปุ๊บก็จะทำให้หัวใจเต้นเร็วเส้นเลือดหดตัวทำให้เกิดความดันโลหิตสูงขึ้นมาได้นะฮะนี่ก็จะทำให้เกิดพลังเชิงลบแล้วก็ทำให้มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้ง่ายนั้นเนี่ยพฤติกรรม8อย่างเนี้ยควรจะลดลงไหมหรือควรจะปรับแก้ให้มันเหมาะสมสมดุลก็คืออาหารอิริยาบถความร้อนความเย็น อดนอนอดข้าวอดน้ำ กลั้นอุจจาระปัสสาวะ ทำงานเกินกำลัง ความเศร้าโศกเสียใจแล้วก็ความโกรธหรือโทสะหรือโทสะเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่สำคัญในบางคัมภีร์อาจจะมีการกำหนดมูลเหตุเกิดโรคที่ไม่เท่ากันได้นะครับแต่ที่ใช้บ่อยก็คือมูลเหตุเกิดโรค8ประการที่ผมเล่าไปนะแต่ก็จะมีในคัมภีร์ธาตุวิวรณ์เนี่ย ก็จะมีการกำหนดมูลเหตุเกิดโรคไว้6ประการไม่ถึง8เป็น6ประการ ก็อันแรกก็เป็นกินอาหารผิดเวลาหรืออิ่มมากเกินไปอิ่มมากเกินไปไม่ดีอันที่2เสพเมถุนมากเกินไปก็คือมีเพศสัมพันธ์มากเกินไปมีกิจกรรมทางเพศมากเกินไปนอนกลางวันมากเกินไป <laughs> นอนกลางวันมากเกินไปก็ไม่ดี นอนไม่หลับในเวลากลางคืนปกติกลางคืนควรจะได้นอนหลับนอนไม่หลับ โทสะมากก็นี่เป็นอารมณ์ทางลบเป็นอารมณ์ของความก้าวร้าวความเครียดซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อระบบไหลเวียนหรือระบบอื่นๆของร่างกายแล้วก็ตัวที่6นะครับตัวที่6ก็คือการกลั้นอุจจาระและปัสสาวะก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นมูลเหตุเกิดโรค8ประการหรือมูลเหตุเกิดโรค6ประการตามคัมภีร์ธาตุวิวรณ์ก็จะมีความคล้ายๆคลึงกันใกล้เคียงกันนะครับนะซึ่งตรงเนี้ย ก็จะเป็นตัวปัจจัยที่ สำคัญนะครับปัจจัยที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่จะส่งผลกระทบหรือผลเสียต่อร่างกายของคนเราได้นะครับซึ่งถ้าเราพิจารณาในเรื่องของตรีธาตุเจ้าเรือนหรือตัวควบคุมกำกับธาตุหรือตัวปกฤตลักษณะเนี่ยนะซึ่งก็จะให้ความสำคัญกับตัวที่มันจะถูกกระทบแล้วเปลี่ยนแปลงได้ง่าย3ตัวก็คือธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะซึ่งอันนี้อาจจะเป็นระยะเกิดโรคระยะแรกได้ถ้ามันผิดปกติแปรปรวนแต่ถ้ามันแปรปรวนผิดปกติไปนานๆๆสุดท้ายมันก็กระทบต่อธาตุดินกระทบต่อธาตุดินก็คือเนื้อหนัง นะตับไตหัวใจปอดอะไรพวกนี้ก็จะถูกกระทบแล้วก็จะเกิดอาการของโรคแบบเต็มอาการเขาเรียก full blown disease เต็มอาการขึ้นมานะฮะตรงนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมักจะมองไปดูตัวธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟที่มันจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ง่ายถ้าจะเกิดการแปรปรวนของธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟหรือธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำได้มันอาจจะกระทบที่ตัวควบคุมไอ้3ตัวนี้ก่อนไอ้ตัวควบคุมไอ้3ตัวนี้ก็คือปิตตะวาตะเสมหะซึ่งมันควบคุมธาตุไฟธาตุลมและธาตุน้ำนะครับ